สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชม ลูกวัวนะครับ มาอัปเดตลูกวัวที่เคยทำคลิปไปนะครับ แต่ละคลิปนะครับ ว่าโตไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ตัวสีดำนี่นะครับเป็นแองกัสนะครับ ลูกของ พ่อพันธุ์รหัส เอ็ม เก้าศูนย์เก้า นะครับ ส่วนตัวสีส้มๆนะครับ เป็นลูกของ เอส เค สามห้าสาม นะครับ ตัวสีขาวบาร์มันนะครับ เป็นลูกของ วี แปด สามสี่ห้าทับเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวชาโลเล่สีขาวนี่เป็นลูกของเดอะซันนะครับ นี่ครับ พัฒนาการของเด็กๆนะครับ พามาดูว่าจากคลิปที่เคยทำไปแล้วนะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวผู้สองตัว ตัวเมียสองตัวนะครับ หุ่นโครงสร้างก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เจ้าแองกัสครับ ต่อไปมาดูลูก วี แปด สามสี่ห้าทับเจ็ด ครับ นี่ครับ ตัวเมียครับ ทำแผนเตรียมจด เอฟ หนึ่ง นะครับ สอง สองตัวนี้นะครับ พัฒนาสายเลือด ไปเรื่อยๆนะครับ ลูก วี แปด กล้ามเนื้อดีมากนะครับ สวยมาก ส่วนตัวสีแดงนี้ เอส เค นะครับ ส่วนเต้าเล่ตัวผู้นี้เป็นลูกของเดอะซันนะครับ นี่ครับ ลูกสามห้าสามก็ โครงสร้างดีครับ กล้ามเนื้อดี ใช้ได้เลยครับ นี่ครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของมิสเทลครับ ห้าสองสามครับ ตัวนี้เพศเมียครับ ชาโลเล่ เคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูครับ นี่ครับ จมูกชมพูน่ารักมากเลยนะครับ ชุดนี้ที่เกิดพร้อมๆกันไล่ๆกันก็มี ห้าตัวครับ ตัวเมียสามตัวผู้สองนะครับ เป็นชาโลเล่สองตัว แองกัสหนึ่งตัว แล้วก็บรามันสองตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะครับ พามาอัปเดตเด็กๆครับ ให้ดูครับว่าโตไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ